สนับสนุนโดยบริษัทลิสซิ่งกสิกรไทยจำกัด อยากจะมีรถขับหรือจะรับเงินสดกลับบ้านต้องลิสซิ่งกสิกรไทย แก๊สรถมาตรฐานยุโรปอาร์ติเกอร์เลคอนโปรดักต์คาร์แอ c เซสซอรี่ผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์ชุดแต่งโครเมียมรถยนต์สิงห์สปีดศูนย์จำหน่ายรถยนต์ used car คุณภาพระดับพรีเมียมไม่ว่าจะซื้อหรือจะขายมั่นใจสิงห์สปีดเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราโทรมาหาเราก่อนตัดสินใจ 089 620 6666 กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Car-ractor คนมีสไตล์ครับ การพูดคุยของเราในช่วงนี้ครับสนับสนุนโดย แก๊สรถมาตรฐานยุโรปอาร์ติเกอร์ สิงห์สปีดศูนย์จำหน่ายรถยนต์ used car คุณภาพระดับพรีเมียมไม่ว่าจะซื้อหรือจะขายมั่นใจสิงห์สปีดเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราโทรมาหาเราก่อนตัดสินใจ 089 620 6666 ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรเครื่องดื่มสมุนไพรที่เฮียซ้ง เล่งหงอยากจะแนะนำคนรักสุขภาพอย่างท่านหาซื้อดื่มได้ที่บิ๊กซีทั่วประเทศไทยแม็กแวลูโกลเด้นเพสและซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านท่านทั่วประเทศไทยเมื่อช่วงที่แล้วเราพูดคุยถึงชีวิตในสมัยวัยรุ่นของช่างเหลืองโอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะครับกว่าจะประสบการณ์ที่เขาเรียนรู้มาจวบจนถึงวันนี้35 ปีท่านผู้ชมช่วงนี้เราจะมาถามกันดีกว่าว่าถ้าหากว่าผมเนี่ยลืมของอยู่ในรถหรือลืมกุญแจในรถหรือลืมลูกกุญแจอยู่ในบ้านอยากจะเปิดสถานที่ต่างๆมั้งรวมไปถึงเซฟก็เปิดได้ถูกไหม
ครับ ได้ครับ
เซฟที่คุณเก็บของอยู่ในบ้านของคุณเขาก็เปิดได้นะแต่อันดับแรกเลย ผมโทรมาหาคุณหรือผมเดินมาหาคุณเนี่ยในการให้ส่งงานให้คุณเนี่ย
ครับ
คุณมีมาตรฐานอะไรในการคัดกรองลูกค้าครับ
ถ้าเกิดจะเปิดรถใช่ไหมครับผมส่วนมากผมก็จะถามก่อนรายละเอียดของรถ
ครับ ครับผม
ชื่อรุ่นปีของรถนะครับ
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าให้ชัวร์ๆหน่อยก็จะถามว่า มันทะเบียนเท่าไหร่
อ่า
หมายเลขทะเบียนเท่าไหร่บางคนก็จะตอบไม่ได้
ครับผม
เพราะว่า จะอึกอักอึกอักอย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปครับอย่างเงี้ย
อ๋อนั่นถ้าตอบไม่ได้ก็อาจจะไม่ใช่เจ้าของเลย
ไม่ใช่ครับ
นั่นหมายความว่าอาจจะมีมิจฉาชีพซึ่งใช้ช่องทางแบบนี้หากินก็ไม่แน่นะ
ใช่ครับผม
เอ้ยแต่ผมว่าวิธีการที่ช่างเหลืองคิดแบบนี้คือมีการสกรีนลูกค้าเนี่ย มันเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรเป็นจรรยาบรรณของอาชีพของคุณก็ได้
ครับอันนี้มันแค่เบื้องต้นนะครับผม
ครับผม
ถ้าเกิดเราไปจริงๆแล้วเราไม่ค่อยมั่นใจเราขอบัตรประชาชนเลย
อืม
แล้วเราก็จะใช้กล้องถ่ายรูปถ่าย
ถ่ายเก็บไว้
เพื่อความมั่นใจ
โอ้โหรอบคอบมากเลยถามอีกนิดนึงเวลาคุณไปเปิดเนี่ยที่เมื่อกี้ผมบอกท่านผู้ชมไป ไม่เฉพาะกุญแจรถ บ้าน ตู้เซฟก็เปิดได้เหรอ
ได้ครับผม
ตู้เซฟถามจริงมันเปิดยากกว่ากุญแจอย่างอื่นไหม
มันก็ไม่ยากประกันหรอกครับที่มันจะยากก็คือพวกรหัสนะครับผม
เออแล้วรหัสเราทำยังไงอะช่างเหลือง
เออรหัสเราบอกไม่ได้ครับผม
ไม่มีคือเป็นเทคนิคของคุณใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วมีไหมผมเคยเห็นเขาจะต้องมีหูฟังแล้วก็ไปแปะแล้วก็หมุนหมุนหมุนต้องใช้อย่างนั้นไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
โอ้ยในหนังครับ <laughs> ผมเข้าใจเองท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาถามเขาว่า35ปีในอาชีพนี้ของเขามีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับลูกค้ามาว่าจ้างเขา
<laughs>
ไปเปิดกุญแจดีกว่าอันดับแรกเลยมีเคสไหนในการเปิดกุญแจแล้วประทับใจช่างเหลืองที่สุด
ถ้าเกิดประทับใจก็จะเป็นช่วงน้ำท่วมปี54นี่แหละครับ
อ๋อครับผม
ที่ว่าประทับใจคือเราเหมือนกับว่าเราได้ช่วยเหลือเขา
อืม
บางคนก็เดินลุยน้ำมา
ครับ
ออกจากบ้านลุยน้ำมาเพื่อจะมาเอารถกุญแจก็หายไปกับน้ำบางทีมันก็หล่นแล้วก็หาไม่เจอ
โอ้ไม่ได้บางทีลืมหยิบออกมา
ไม่ลืมครับหล่นไปกับน้ำเลยแหละ
หายไปเลย
เวลาเดินมา อันนี้คือเราก็จะไปทำให้เขาทีนี้การไปทำเนี่ยบางทีเราก็ต้อง
ครับผม
นั่งรถไปรถคือรถทหารเราโบกมั่ง
ครับ
ไปขอโบกเรือชาวบ้านเขาต่อไปมั่งเพื่อจะไป
ครับ
ที่รถคันนี้
ครับ
พอเราไปปุ๊บเนี่ยการทำงานเนี่ย เราก็จะครึ่งราคาเลย
อืม
จากราคา 2,000 อย่างนี้เราก็เหลือ1,000 เดียว
โอ้โหก็เป็นการช่วยสังคมนะ
ช่วยเหลือกันไปครับ
อันนี้คือเคสที่คุณทำแล้ว
ประทับใจครับ
ประทับใจ
อ่า
ก็ได้คำขอบคุณกลับมาโอ้ยขอบคุณมากนะขอบคุณมากนะแต่จุดหนึ่งก็คือว่ามันเงินตรามันไม่สำคัญเท่ากับความสุขที่คุณให้เขา
ครับ เขาคงเป็นส่วนหนึ่ง
ใช่ไหมฮะเดี๋ยวเรามาถามเขาดีกว่าว่ามีเคส ที่มีคนมาว่าจ้างไปเปิดกุญแจแบบแปลกๆบ้างมีไหมช่างเหลือง
มีครับ
เป็นยังไงครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
ก็คือถ้าเกิดแปลกๆก็มันก็ไม่เชิงแปลกมากเพียงแต่ว่า มันสนุก
เออเป็นยังไง
ตรงที่ว่า เขาจ้างเราไปเปิดเซฟ
ครับ
ในเรือสำราญ
ในเรือสำราญที่เขาล่องออกไปกลางทะเลเนี่ยนะ
ใช่ครับ มันก็มีพวกคาสิโนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เขาให้ไปเปิดทีเดียว7 ตู้เลย
เปิดตู้เซฟ7ตู้
ครับ
แล้วเป็นยังไงครับไปเปิดแล้วเป็นยังไงบ้าง
มันสนุกตรงที่ไปเปิดแหละครับ คือเรือเขาไปส่งเราอย่างเดียว
ครับ
แล้วเขาก็กลับเลย
เอ้า แล้วทำไง
เราก็ต้องทำจนเสร็จแล้วก็ต้องรอวันรุ่งขึ้น
ครับ
วันรุ่งขึ้นเขาจะเอาเรือใหญ่เนี่ยเข้าฝั่งคือเอาเรือสำราญเข้าฝั่งเพื่อมาใส่เสบียงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับผม
มันก็รออยู่ประมาณรวมแล้วผมไปเนี่ยวันนั้นน่ะ ผมไปถึงเรือนะมันประมาณ5 โมงเย็นมั้งวันนี้
ครับผม
ผมขึ้นฝั่ง6 โมงเย็นอีกวันหนึ่ง ค้างบนเรือเสื้อผ้าชุดเดียว แปรงสีฟันก็ไม่มีแถมบนเรือฮายิ่งกว่านี่
เออ ครับ
มีพนักงานอยู่200กว่าคน
ครับ
เป็นคนจีนทั้งหมด พูดภาษาไทยไม่ได้เลย
<laughs> แล้วเฮียเหลืองทำไงครับ
โอ้โหผมก็คุยกันทั้งโลกผมไปลูกคนหนึ่งหลานคนหนึ่งแล้วก็ ผมอีกคนหนึ่ง
ครับผม
คือโลกทั้งใบเนี่ยมีเรา3 คน ที่คุยกันรู้เรื่องนอกนั้นไม่รู้เรื่องครับ
<laughs> ก็เป็นการทำงานที่ยาวนานที่สุด
ครับ
จากวันนี้5 โมงเย็นไปพรุ่งนี้6 โมงเย็นเลย
แม้แต่หิวข้าวเนี่ยผมยังบอกเขาขอข้าวกินไม่ได้เลย
เออ
ต้องโทรมาที่ฝั่งนี่แหละคือคนที่ประสานงานเขาเป็นคนจีนเหมือนกันแต่ก็พอพูดไทยได้
<laughs> ครับผม ครับ ครับ
บอกเฮียเนี่ยผมหิวข้าวมากเลยผมสื่อสารกันไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
<laughs>
ต้องให้เขาโทรทางนู้นน่ะโทรไปที่เรือสั่งให้เอาข้าวมาให้เรากิน
<laughs> ก็เรียกว่าเป็นช็อตประทับใจ
ใช่ครับ
งานนี้ประทับใจมาก
โอ้โหสุดยอด
นะฮะคุณคิดดูสิอยู่เฉยๆอยู่ที่ร้านมีคนเชิญให้ไปเปิดตู้เซฟในเรือสำราญนะแถมยังไม่มีข้าวกินอีกด้วย <laughs> เอาละเจอมาหมดแล้วล่ะทั้งประทับใจความแปลก มีบ้างไหมช่างกุญแจอย่างคุณแน่นอนอ่ะคุณต้องเจอ ก็คือความยากของการเปิดกุญแจมีไหม
มีครับ
ความยากเป็นไงครับ
ตอนนั้นผมคือมันเป็นยี่ห้อเบนซ์
ครับผม
แล้วลูกกุญแจก็จะเป็นแท่ง
ครับผม
แล้วก็เป็นฟันสไลด์ข้างๆเนี่ย
อืม
สมัยก่อนเมืองไทยไม่มี
ครับผม
แล้วคันนี้เป็นรถนำเข้ามา
ครับ
แล้วเขาลืมกุญแจในรถ
อืม
คันเนี้ยผมไม่เคยเจอเลยนะ
ครับ
ผมไปเครื่องมือผมนี่แทบจะทำอะไรไม่ได้เลย
ครับ
แต่วันนั้นผมก็ฝืนทำอยู่นะเอาเครื่องมือเนี่ยความจริงก็ใช้เหล็กที่เราจะใช้เปิดเนี่ยอันเดียว
ครับ อืม
ผมใช้ประกบ2 อัน เพื่อให้มันเกาะได้อะ
ครับ
วันนั้นผมเปิดอยู่ ผมไปเปิดมา 2-3 ทุ่มอะยันตี 2แล้วก็ฝ่าจะออก
โอ้โหก็หลายชั่วโมงนะ
หลายชั่วโมงมากแล้วกลางคืนแล้วก็ยุงเยอะด้วย
ครับผม
แล้วพอเราส่องไฟเข้าไปก็ไม่เคยเห็นทังทีไอ้แบบเนี้ย
อืม
แล้วก็
ไอ้ลูกกุญแจแบบเขี้ยวกุญแจแบบนี้
ผมก็เลยโทรถามลูกพี่ผมเขาก็ โทรนี่ไม่ได้โทรตรงนั้นนะ
ครับ
ต้องเดินออกไปโทร อีกที่หนึ่ง
โอ้ย
แล้วมันสมัยก่อนมันจะไม่มีตู้สาธารณะนะ
อ๋อเออเออครับ
มีน้อยอ่ะ ต้องเป็นตู้หยอดตามบ้านอ่ะ
อืมอืมอืม
ไปเคาะประตูเรียกเขาด้วยรู้ว่าบ้านนี้มีโทรศัพท์
อืมอืม
คือถามแถวนั้นมา แล้วโทรไปหาลูกพี่ผมที่บ้านเขามีโทรศัพท์
<laughs> ครับผม
เขาพูดคำเดียว ไม่เคยเจอเหมือนกัน
<laughs>
แล้วผมฝ่าผมจะปั้มมันออกนี่ หลายชั่วโมงนะครับ
นั่นหมายความว่าถ้าหากว่าเป็นกุญแจหรือลูกกุญแจสมัยใหม่ ที่คุณไม่เคยเจอคุณก็ต้องใช้เวลาเหมือนกัน
ใช้เวลาครับใช้
ใช้เวลาแต่ไม่ได้หมายความว่าเปิดไม่ออก
เปิดไม่ออกไม่มีครับ
ไม่มีใช้เวลามากกว่าเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมถามเป็นความรู้หน่อย อย่างณปัจจุบันนี้เนี่ยโลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะ กุญแจต่างๆเนี่ยมันเริ่มจะเปลี่ยนจากในระบบที่คุณทำอยู่แล้ว ตอนนี้มันกลับกลายเป็นลูกกุญแจซึ่งลักษณะแบบ
แปลกๆเยี่ยม
แปลกๆไปรวมทั้งมีการ์ดมีระบบแตะสัมผัส แล้วระบบอย่างเงี้ยแล้วอาชีพที่คุณทำกุญแจมันยังจะหากินกับการทำได้ไหม
ยังจะใช้ได้อยู่ครับผม อย่างรถยนต์ที่ว่าใช้การ์ด
ยังใช้ได้อยู่ ครับ
เข้าไปใกล้ประตูก็เปิดอย่างเงี้ย
ครับผม
ตรงรูกุญแจมันจะปิดรูไว้มันมีรูกุญแจให้ไขอยู่นะ
อ๋อมันปิดเอาไว้อย่างนั้น
ใช่ครับผม
อ๋อ
เขากันพวกแบตหมดอะไรหมดอย่างเงี้ยเราเปิดได้ครับเปิดได้
อ๋อ อ๋อถึงสุดท้ายถ้าในระบบทุกอย่างผิดพลาดได้ กุญแจยังเปิดได้อยู่
ยังเปิดได้อยู่ครับผม
อ๋อนั่นก็คืออาชีพนี้มันก็ไม่มีวันสิ้นสุดเลย
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยนะ
เพราะตามบ้านที่เป็นการ์ดเนี่ย มันก็มีเหมือนกันมีรูกุญแจเป็นแมนนวลให้เราเปิด
พวกคอนโดอะไรเดี๋ยวนี้ก็เป็นการ์ดเป็นอะไร
ครับ ครับมีครับมี
ก็ต้องมีกุญแจให้เปิดอยู่ดี
แต่ระบบกุญแจอาจจะเป็นพวกกระบอกยากๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
อ่า
เดี๋ยวถามหน่อยเดี๋ยวแล้วช่างเหลืองไปพัฒนาฝีมือได้ยังไงอ่ะให้ทันกับโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไป
คือเราก็ฝึกฝนอยู่ตลอดนะครับพอเจองานใหม่เราเจอลูกแปลกๆเราก็ต้องศึกษาครับ
ครับ ต้องซื้อมาแล้วก็มาแกะที่บ้านไหม
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องถึงขนาดนั้น
ก็เราดูมันก็พอจะทราบครับ
เดี๋ยวผมถามหน่อยก่อนที่ผมจะมาพูดคุยกับคุณเนี่ยได้ยินแว่วๆว่า ระดับฝีมืออย่างพวกคุณเนี่ยแค่เห็นรูกุญแจเนี่ย ก็พอจะรู้แนวว่า จะเปิดยังไงแล้ว
ถูกต้องครับ
โอ้โหน่ากลัวขนาดนั้นเลยแสดงว่าอาชีพของคุณถ้าเกิดว่าหันเหชีวิตจากการเป็นช่างกุญแจ ไปอีกแบบหนึ่งก็ไม่ยาก
ไม่ยากครับแต่มันรวยได้ไม่นานไง
<laughs> รวยแต่ไม่ได้ใช้ตังค์
เพราะเดี๋ยวนี้ทันสมัยมาก
<laughs> ใช่ไหมฮะ
ตำรวจไวมาก
ก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าจะเอาไปประกอบในสิ่งที่เป็นมิจฉาชีพไม่ควรนะครับท่านผู้ชมโอ้โหท่านผู้ชมครับพูดคุยกับช่างเหลืองมา2ช่วงแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับเฮียซ้งครับจะตามไปชมผลงานฝีมือของทีมงานของช่างเหลืองว่าฝีมือของเขาจะชั้นเทพขนาดไหนครับ
ครับ